อาจารย์ทอมมี่คะนอกจากคณิตศาสตร์ประกันภัยเนี่ยจะเอามาใช้คิดคำนวณสถิติในเรื่องของหวยลอตเตอรี่แล้วนะสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชค เอาไปใช้คำนวณอะไรได้อีกบ้างคะในชีวิตประจำวันเรา
อะไรก็ตามที่มีสถิติหรือเป็นสถิติได้
ค่ะ
เราสามารถจะเอามาคำนวณได้ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นมันคืออะไร
อืม
หลักของมันก็มีอยู่แค่ว่าเราหาค่าเฉลี่ย
อืม
ส่วนที่2คือค่าที่มันผันผวนจากค่าเฉลี่ย
อืม
มันจะออกมาแล้วหงายมาเป็นเลขอะไร
ค่ะ อ๋อ
ใช่ไหมฮะเราสามารถทำตรงนั้นได้ไอ้ค่าความผันผวนก็คือความเสี่ยงไอ้ค่าเฉลี่ยก็คือต้นทุนที่เราคำนวณหลักการมาอยู่เท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเรามีสถิติของรถยนต์ที่จะชนกัน
อืม อืม
เราก็สามารถจะบอกได้
ค่ะ
อย่างบางคนบอกว่ารถยนต์สีแดงกับรถยนต์สีดำ
ค่ะ
สีมีส่วนเกี่ยวไหม
ว่าจะถูกเกิดอุบัติเหตุมากกว่ากันอะไรอย่างนี้
ใช่ไหมฮะแต่จริงๆของจริงถ้าเราเก็บสถิติมาแล้วถ้าเป็นเรื่องของรถจริงๆไม่มีส่วนเกี่ยวนะครับฉะนั้นเรื่องสถิติที่หยิบมาเก็บกันทั้งหมด ถ้าเอาสถิติมาให้มันก็คำนวณได้
อืม
อย่างสมมติเราอยากจะเอาสถิติเรื่องเกี่ยวกับความรัก
อืม
เอามา
ได้ด้วยเหรอคะ
คำนวณ
อ๋อ
ถ้าเรามีสถิติความรักที่แม่นยำและถูกต้อง
อืม
เราก็สามารถจะเอามาคำนวณสถิติตรงนี้ได้จริงๆไม่ว่าจะเป็นสลากออมสินสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าหวยอะไรก็ตาม
ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างมันคือการสร้างเกมกติกาบนกระดาษแผ่นหนึ่งมันสามารถเอาทุกอย่างมาเป็นสถิติได้
โอ้แสดงว่าหลายๆเรื่องรอบตัวเรานี่มันเกี่ยวข้องกับสถิตินะคะแล้วก็โยงกับคณิตศาสตร์ประกันภัยได้หมดเลย
ใช่คือประกันเป็นการเปลี่ยนความไม่แน่นอนให้เป็นความแน่นอน